ข้อ 3 บ้านของนุ่นใช้เวลาก่อสร้าง 1 ปี 7 เดือน บ้านของเต้ใช้เวลาก่อสร้าง 21 เดือน บ้านของใครใช้เวลาก่อสร้างมากกว่า เราจะแสดงวิธีคิดและหาคำตอบกันนะคะ เราจะเปลี่ยนปีให้เป็นเดือน เพื่อจะเปรียบเทียบเวลาว่า บ้านของใครใช้เวลาก่อสร้างมากกว่านะคะ เปลี่ยนปีให้เป็นเดือน ก็คือ 1 ปีเท่ากับ 12 เดือน ดังนั้น 1 ปี 7 เดือนนะคะ ก็จะเท่ากับ 1 ปีเท่ากับ 12 เดือน เรานำ 12 บวก 7 ค่ะ ทำการบวก 12 บวก 7 12 ไว้ในใจ 7 กลางออกมานับรวมกัน 12 แล้ว 13 14 15 16 17 18 19 1 ปี 7 เดือน เท่ากับ 19 เดือน บรรทัดต่อไปนะคะ บ้านของนุ่นใช้เวลาก่อสร้าง เท่าไหร่คะจากโจทย์ 1 ปี 7 เดือน ซึ่งเท่ากับ 19 เดือน และบ้านของเต้ล่ะคะ บ้านของเต้ใช้เวลาก่อสร้าง 21 เดือน โจทย์ถามว่าบ้านของใครใช้เวลาก่อสร้างมากกว่าคะ 19 กับ 21 จำนวนใดมากกว่ากัน 21 บรรทัดต่อไปเขียนว่า ดังนั้น บ้านของเต้ ใช้เวลาก่อสร้าง มากกว่าบ้านของนุ่น บ้านของเต้ใช้เวลาก่อสร้าง 21 เดือน บ้านของนุ่นใช้เวลาก่อสร้าง 19 เดือน ดังนั้นบ้านของเต้ใช้เวลาก่อสร้างมากกว่าบ้านของนุ่น ข้อ 3 ตอบ บ้านของเต้ใช้เวลาก่อสร้างมากกว่าบ้านของนุ่น อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.